สวัสดีครับผม ไม่ได้เจอกันตั้งนานตั้งนานนะครับ ผมปลดจากทหารแล้วนะครับผม ผมปลดตั้งแต่เดือนตุลาคม เดี๋ยวผมพูดเบาๆหน่อยนะครับเพราะว่าอยู่บ้านหมดแล้ว รันก็ลืมไปแล้วไม่ได้เข้านานแล้วมันเปลี่ยนไปเยอะเลยเนี่ยแบบนี้ นี่ผม ต่อกับการบินแล้วก็เมานะครับ คือเนี่ยมันไม่ระบบเนี่ยเข้ามาผมก็ไม่ค่อยเข้าใจเว้ย เปลี่ยนไปเยอะมากเลย ที่มันจะ โอ เค ได้ก็ได้ เพราะผมก็หายไปทั้งเท่าไหร่วะ กี่เดือนวะ แต่ลงไอคลิปซีซั่น2ครับผมก็หายไปเลย เก็บมันก็มาเล่นกันดีกว่า ไม่มีคนดูอยู่นะนี่ ช่วยดูก่อนนะ โอเค การสอนใช่ไหม โอเค เฮ้ย เช่นนี้ ไปในคำหยาบนะครับ เฮ้ย อยากกันดีเลย แล้วก็ไอ้นั่นอันนี้มัน โอเคปะผมตั้งค่านี้ไว้ไหนวะ เอาละ เฮ้ยเดี๋ยว มาต่อ ต้องเสียหายขนาดแปลงร่าง ก็กลับมาช่วงกลางคืนนะแล้วก็เสียงผมอาจจะเบาหน่อย อัพแบบค้ากันมาเลยนะเพราะผมไม่รู้ต้องอัพอะไรบ้างอะ นี่เอ๊ะ ป้องกันพลังงาน นี่ป้องกันพวกทำมาตายปะ ศึกษามากันนะเพื่อน สุขภาพ3มาเนี่ยครับค้ากันไป ผมก็ไม่รู้อ่ะ อัปเดตไปเยอะแล้ว อันนี้ quest เขต ไม่ต่อไม่ได้ทำมาต่อวะ สร้างความเสียหายขณะมี buff เทคนิค อะไรวะอันนี้ไว้ตรงไหนวะ ผมลืมแล้วผมตั้งอันนี้ ไม่ใช่ เข้าไปดูใหม่แล้วกันผมอันนี้เปิด ใช่ดิ อันนี้โปรเป็นร่างมันตรงนี้ได้เห็นมาผมไหม เนี่ย กดตรงเนี้ยเผื่อ แต่น่าจะรู้หมดแล้วนะเพราะ มันจะไม่รู้คนเดียวทำไมมันแปลงร่างให้วะ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อต้อง รอให้หลอดที่เต็มเหรอที่แปลงได้ โอเค มันเป็นมือใหม่เลยนี่ <laughs> แต่มันตายเว้ย แบบ เดี๋ยวโอ เค ก่อน เอาสัตว์ใหม่มาเลยดีกว่า โอเคเดี๋ยวนะผมต้องขยายหน้าจอเอง มองเป็นขยายหน้าจอเองไม่ได้ โอเค ให้ทำอะไรอะสร้างความเสียหายระดับฟิวชั่นโอเคครับ เดี๋ยวดิทำไมนี่มันอยู่ แค่นี้ อ๋อ โอเคจำได้ละจำได้ละ นี่ ไหน ข้ามจุดเลย ยังไงวะ ข้างล่าง เอาวะถ้าแปลงร่างใหม่ ช่างมันเถอะครับบอกเลยกัน โอเคต้องให้ต่อ สอนอะไรเนี่ยนะ ไปกัน มันกายภาพไม่น่าจำเป็น ก็ภาพเหมือน ตอบสอนด้วยวะ โอเค แล้วมันเล่นยังไงผมไม่รู้อะ เควสปะ พลังงานหมดก็ขึ้นล่างโอเค เดี๋ยวนะ เริ่มจะเข้ามาแบบ ทำคลิปให้หายคิดถึงกันนะไม่รู้จะบอกคิดถึงว่า หมดเร็วเกิน น้ำหวายไง จำรหัสได้ไม่ได้ที่ผมทำไว้ ได้ฟังแล้วเป็นเด็กโอเคอันนี้ก็เป็นเด็ก ทำไมมันไม่ชาร์จสกิลให้วะ ไม่ได้ เป็นมันกำลังกระโหลกกะลาอยู่ ไม่ได้จะแปลงร่าง เกี่ยวกับมีระบบอันนี้อยู่เหมือนเดิมนะ ให้ของ ปิดไม่ได้ ระดับ Z ด้วยเหรอ โอเคโอเค เหมือนกัน ยอมรับ แอดเบนดิตโอเค คลิปนี้ประมาณนี้นะผมมาทำให้ดูเฉย ขายได้ไหม ตัวนั้น อัปเกรดดิ นี่ไงอัปเกรดได้โอเค หนึ่งครับ ค่อยปรับหนึ่ง ให้ผมคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เสียงผมอาจจะเบาๆเลยนะ ก็ต้องพูดเบาๆเลย ไม่รู้จะได้ยินกันหรือเปล่านะ ทำไมมึงไม่วิ่งให้กูเนี่ยฮะ จะรู้จริงๆวิ่งไม่ได้ ไปไม่ได้เลย อ๋อ ใช่วิ่งไม่ได้พลังงานหมด เฮ้ยเดี๋ยวนี้วิ่งก็ใช้พลังงานนะวะ เออวะใช้พลังงานจริงด้วยโอเค ก็ตามนั้นแหละครับ ตามมาทำไม โอเค เหมือนกันมั้ยนี่ เก็บ เก็บมาอัปเกรดก็ได้โอเค คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับจะจบคลิปไม่ได้จบพอดี ไม่เจอนะผม น่า แต่ไม่รู้ว่า ยังไงนะ ก็จะฟ้ามาดูแหละเพราะผมเองก็ พูดง่ายเลยคือ ก่อนทำคลิปสอนเขาไงตอนนี้ เขาเรียกอะไรวะ ต้องให้คนดูเข้ามาสอนถ้าไม่ใครดูแล้วมาสอนนะ นั่นแหละประมาณนี้นะคลิปนี้ ครับเจอคลิปหน้าครับบาย